วิธีการขึ้นรถไฟฟ้าสายสีชมพู กลับมาพบกับนายดกอีกครั้งในคลิปนี้สำหรับในคลิปนี้เราอยู่ที่ BTS และ MRT สายสีชมพูสถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับซึ่งในคลิปนี้เราก็จะพาทุกคนสอนสาธิตและก็รีวิววิธีการขึ้นรถไฟฟ้า MRT สายสีชมพูเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการขึ้นรถไฟฟ้าสายสีชมพูหรือ MRT สายสีชมพูเนี่ยต่อไปนี้เราขอเรียกสายสีชมพูว่า MRT สายสีชมพูและกันว่าจะมีวิธีการเหมือนหรือแตกต่างจาก MRT สายสีอื่นยังไงหรือแม้แต่ BTS ซึ่งก็เป็นบริษัทแม่ผู้ให้บริการเดินรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูแห่งนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า BTS สายสีชมพูไม่สิ MRT สายสีชมพูเนี่ยเกิดจากการรวมตัวกันของเอกชนใหญ่ 3 เจ้านั่นก็คือกลุ่มราชบุรี BTS Group และก็ชิโนไทย Engineering and Construction ซึ่งมีพี่ใหญ่อย่าง BTS ถือหุ้นมากที่สุดนั่นก็คือ 3 ใน 4 ของหุ้นทั้งหมด จากนั้นก็ก่อตั้งเป็น Northern Bangkok Monorail เพื่อให้บริการรถไฟฟ้า MRT สายสีชมพูสายนี้นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการขึ้น MRT สายสีชมพูเนี่ยจะเหมือนหรือแตกต่างจาก BTS หรือแม้แต่ MRT สายสีอื่นๆยังไงบ้างหรือแม้แต่โมโนเรลหรือ MRT สายสีเหลืองยังไงหากทุกคนพร้อมแล้วไปชมกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ MRT วัดพระศรีมหาธาตุนะครับซึ่งเราสามารถซื้อตั๋วได้ 2 จุดใหญ่ๆด้วยกันนั่นก็คือ บริเวณเคาน์เตอร์สถานีหรือห้องเจ้าหน้าที่ประจำสถานีหรือ เครื่องขายตั๋วอัตโนมัติหรือเครื่อง TVM ตามที่ทุกคนเห็นในตอนนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปซื้อตั๋วกันสำหรับ BTS สายสีชมพูไม่สิ MRT สายสีชมพูเนี่ยเราสามารถซื้อตั๋วข้ามสายไปยัง BTS สาย สุขุมวิทหรือสายสีลมได้หรือแม้แต่ ไปยังสายสีเหลืองหรือสายนคราพิพัฒน์ได้นะครับแต่ในคลิปนี้มันไม่ใช่ส่วนสำคัญหรอกที่เราจะมารีวิววิธีการซื้อตั๋ว ของการข้ามสายไปยังสายต่างๆของ BTS เราจะพาทุกคนเจาะลึกหรือสอนและก็สาธิตการขึ้น MRT สายสีชมพูกันเราอยู่ที่สถานีวัดพระศรีนะครับ เราก็จะเดินทางไป สถานีหลักสี่ซึ่งหลักสี่สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดงได้นะครับก็จะมีค่าโดยสารอยู่ที่21 บาททุกคนสามารถหยอดเหรียญหรือแม้แต่หยอดแบงค์ได้ที่ช่องนี้หรือถ้าใครแบบไม่มีเงินสดแบบเนี้ย กดไปที่ QR มันก็จะขึ้น หน้าตาของ QR แบบนี้ได้ตั้งแต่การสแกนจ่าย LINE Pay หรือแม้แต่ WeChat และก็ Alipay จริงๆแล้วเนี่ย WeChat กับ Alipay ก็เป็น แพลตฟอร์มการเงินของจีนนะ ซึ่งหากใครที่ไปจีนก็ต้องคุ้นเคยกับ 2 แอปนี้เป็นอย่างดี ซึ่ง WeChat ก็ เป็นของTencent นะ ส่วน Alipay ก็เป็นของ Alibaba ของ มิสเตอร์แจ็คหม่านั่นเอง ส่วนเรา ก็หยอดแบงค์ที่ช่องนี้นะ เครื่องก็จะดูดแบงค์ออกไป จากนั้นก็เป็นเหรียญ10แล้วนะ ก็หยอดได้ที่ช่องนี้ เมื่อจ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทอนเงินและก็ให้ บัตรเดินทาง นะครับผม ซึ่งทั้งตังทอนและก็บัตรโดยสารบัตรเดินทางก็จะออกมาที่ช่องเดียวกันณช่องนี้นั่นเอง เราจ่ายไป30เนาะเครื่องมันก็จะทอนมา9บาท ตอนนี้เราก็ซื้อบัตรเดินทางของ MRT สายสีชมพูแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ต้องไปเข้าเกตเพื่อที่จะเดินทางด้วย MRT สายสีชมพูไปยังสถานีหลักสี่กันต่อไปนะครับ ส่วนวิธีการเข้าไปยังเขต Paid Area หรือเขตชานชาลาไม่ว่าจะเป็นของ BTS สำหรับสถานีหลักสถานีวัดพระศรีหรือ MRT สำหรับสายสีชมพูก็ทำแบบเดียวกับ BTS ทุกประการเลย ให้ทุกคน เอาบัตรที่เราซื้อมาจากเคาน์เตอร์หรือช่องขายตั๋วแตะที่ตรงนี้ครับผมเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเขต Paid Area ของ BTS วัดพระศรีแล้วนะครับ ซึ่ง สำหรับ BTS วัดพระศรีเนี่ยทุกคนสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป MRT สายสีชมพูได้ โดยที่ทุกคนไม่ต้องออกจากระบบและก็เข้าไปยังสายสีชมพูใหม่นะครับ ต่อไปเราก็ต้องไปขึ้น MRT สายสีชมพูสำหรับสายสีชมพูก็จะเป็นโมโนเรลนะ มีค่าโดยสารเริ่มต้น 15 ถึง 45 บาท นั่นเอง ก็จะเหมือนกับMRT สายสีเหลืองทุกประการเลยทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่บนชานชาลาของ MRT สายสีชมพูแล้วนะครับสำหรับชานชาลาฝั่งนี้เป็นชานชาลาที่จะพาเรามุ่งหน้าไปมีนบุรี หากใครที่จะไปศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ศูนย์ราชการ nonthaburi ก็ต้องไปขึ้นชานชาลานู้นโดยจะมีบันไอสะพานลอยข้างหน้าทุกคน และเราก็พาทุกคน มาถึงชานชาลาที่มุ่งหน้าไปยัง ศูนย์ราชการ nonthaburi แล้วนะครับ เราก็ต้องใช้ชานชาลานี้เพื่อที่จะไป สถานีหลักสี่นั่นเอง ครับผมตอนนี้เราก็พาทุกคนเดินข้ามสะพานลอยมายังชานชาลาที่จะพาเรามุ่งหน้าไปยังหลักสี่และก็ศูนย์ราชการ nonthaburi แล้วนะครับ เราก็ต้องใช้ชานชาลาฝั่งนี้แหละเพื่อที่จะพาเราไปหลักสี่เดี๋ยวเราก็ต้องรอรถไฟครับซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสาม มันไม่ใช่ชั่วโมงเร่งด่วนนะเพราะฉะนั้น train gap หรือว่า ระยะห่าง ของรถไฟก็จะอยู่ที่ 10 นาทีต่อ 1 ขบวนครับ ตอนนี้ MRT สายสีชมพูก็มาถึงสถานีวัดพระศรีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องขึ้น MRT ขบวนนี้แหละ เพื่อที่จะพาเราไปยังสถานีหลักสี่ครับผม และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายใน MRT ขบวนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บน MRT สายสีชมพูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็พาทุกคนไปชมรีวิว บรรยากาศ รอบๆระหว่างทางที่มุ่งหน้าไปยังหลักสี่นะครับ ส่วนจะเป็นยังไงไปชมกัน
ที่นั่งเด็กๆ สตรีมีครรภ์ ด้อยโอกาส จัดเป็นกล่องสัญลักษณ์ตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ คนพิการ สถานี
ตอนนี้เราก็ถึงสถานี Laksi แล้วนะครับ ก็จะเป็นสถานีที่เราจะต้องลง ในคลิปนี้ ซึ่งก็เป็นคลิปสาธิต วิธีการขึ้น MRT สายสีชมพูครับผม
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ครับผมตอนนี้เราก็ลงจาก MRT ขบวนข้างหลังแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ถึง MRT Laksi แล้วนะครับ ต่อไปเราต้องนำบัตรโดยสารที่เราซื้อมาจากสถานีต้นทางอย่างของเราเนี่ยซื้อที่ วัดพระศรีใช่ปะเราก็ต้องนำบัตรใบเนี้ยคืนเข้าสู่ระบบของ MRT ก็คือหยอดเข้าไปในเกตอะเพื่อเป็นการออกจาก MRT สายนี้นั่นเอง เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ซึ่งก่อนอื่นเลย เราก็ต้องลงไปยังชั้นชานชาลาก่อน ตอนนี้เราก็พาทุกคนเดินทางมายัง ชั้นออกบัตรโดยสารและรวมทั้งก็เป็นชั้น เคาน์เตอร์ของสถานี ต่อไปนี้เราต้องนำบัตรของเราเนี่ยคืนเข้าสู่ระบบของ MRT หรือเข้าสู่ระบบของ BTS นั่นเอง ส่วนวิธีการคือเราต้องสอดที่ช่องนี้แหละ มันก็เหมือนกับการคืนบัตรที่ BTS และก็ MRT สายสีเหลืองเลย เนี่ยวิธีการออกจาก MRT สายสีชมพูก็เสร็จแล้วครับ ครับผมตอนนี้เราก็ออกจาก MRT สายสีชมพูแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการ จบการ present จบการนำเสนอ รวมทั้งสาธิตวิธีการขึ้น MRT สายสีชมพู ซึ่งเราก็สอนกันตั้งแต่วิธีการ ซื้อตั๋วเข้าสู่ระบบขึ้น MRT ไปจนถึงสถานีปลายทาง เมื่อถึงสถานีปลายทางที่เราจะลงแล้วเนี่ย เราต้องทำยังไงต่อไป หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่ขึ้น MRT หรือขึ้นรถไฟฟ้าสายต่างๆ โดยเฉพาะสายสีชมพูเนี่ยได้รับชมและก็ทำตามนายดกได้ง่ายๆ ภายในคลิปนี้คลิปเดียวครับ เอาเป็นว่าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อทุกคนฝากไปกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งให้นายดกด้วยหลายพื้นที่ทุกคนจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ สุดท้ายอย่าลืมติดตามนายดกผ่านช่องทางที่เห็นอยู่ด้านหน้าทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจใน การทำคอนเทนต์ต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ